สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเราดูแลพนักงานในองค์กรอย่างไร เคยย้อนกลับไปพิจารณาดูไหมฮะ หลายบริษัทดูแลพนักงานเสมือนหนึ่งเป็นลูกหลานเป็นมนุษย์คนหนึ่งดูแลเขาอย่างดี หลายองค์กรดูแลพนักงานเสมือนหนึ่งเป็นลูกจ้างคนหนึ่ง บางองค์กรก็ดูแลพนักงานเสมือนหนึ่งเป็นหุ่นยนต์เลยก็มีนะครับ คือเรียกว่าแทบจะขยับตัวอะไรไม่ได้ ทำทุกอย่างตามคำสั่งของนายจ้างเป๊ะๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับ หลายองค์กรใน 2 ปีที่ผ่านมาพนักงานบ่นว่าเหนื่อยบ่นว่าเครียด เบิร์นเอาท์ในการทำงานเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สังเกตสิฮะ สาเหตุไม่ได้มาจากตัวงานอย่างเดียวนะครับ ผมว่าตัวงานที่มันเครียด ตัวงานที่มันหายากเนี่ย มันเป็นเหตุหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ มันเองมันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่ตัวหลักอะครับ ถ้าจะเทียบย้อนกลับไปในอดีตที่เราไม่เคยมีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยขนาดเนี้ย ถามว่าการทำงานในยุคนู้นที่ผมจบมาใหม่ๆทำงานเครียดไหม มันก็เครียดนะครับ ถูกกดดันไม่ว่าจากลูกค้าจากนาย หรือว่าจากตัวงานมันเอง ซึ่งเราก็สามารถจะผ่านพ้นมันไปได้ ความเครียดตรงนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะในการทำงาน แต่ในยุคนี้มันกลับกลายเป็นมันเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ กับการที่บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันเข้ามา ด้วยความ flexible หรือความยืดหยุ่นบางอย่างที่เจตนาของระบบมันน่าจะทำให้พนักงานสบายขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้พนักงานเครียดมากขึ้น แล้วก็เกิดอาการเบิร์นเอาท์มากขึ้น สุดท้ายก็พานไม่อยากทำงานนะอยากอยู่เฉยๆกันมากขึ้นเยอะทีเดียวนะครับในยุคนี้ ตัวหนึ่งที่มีงานวิจัยแล้วก็บทความใน Inc. Magazine นะครับ เขาเขียนในเชิงที่ว่าองค์กรเนี่ยควรจะต้องดูแลพนักงานในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความคิดมีความรู้สึก ไม่ใช่ดูแลพนักงานเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ที่มารับจ้างทำงานตามคำสั่งหรือตาม JD ที่องค์กรมอบหมายแล้วเราก็ให้เงินเดือนเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนแค่นั้นก็จบ ไม่ใช่แบบนั้น ในเมืองไทยเองผมเชื่อว่าก็ยังมีผู้บริหารระดับสูงหลายองค์กรที่ยังคิดแบบนี้อยู่นะฮะ ก็คือผมจ้างคุณมาคุณก็ทำงานตามคำสั่ง ผมก็ให้เงินเดือนคุณทุกเดือนแล้วคุณจะเอาอะไรอีก ก็อาจจะมีผู้บริหารบางคนก็จะคิดแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บรักษาคนดีดูแลคนเก่งเพื่อให้เขาสร้างผลงานที่ดีกับเราอย่างต่อเนื่อง เราต้องเปลี่ยนมุมมองสมัยก็คือดูแลเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง บทความนี้มี ข้อแนะนำอยู่ 3 ตัวก็คือ ปกติอาการเบิร์นเอาท์ของพนักงาน หรือว่าการที่ไม่อยากทำงานเหนื่อยล้าเบื่อเนี่ยนะครับ มีสาเหตุมาจาก 3C ก็คือองค์กรขาด C 3 ตัวนะฮะ C ตัวแรกก็คือ control นะครับ 2 compensation แล้วก็ connection องค์กรไม่ได้ขาดแต่องค์กรไม่ได้ส่งเสริมให้พนักงานมี 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือพนักงานไม่สามารถที่จะ control ในสิ่งที่ตัวเองทำได้ C ตัวแรกนะครับ ทำให้พนักงานต้องทำตามคำสั่งเป๊ะๆ อยากทำอะไร อยากจะขยับอะไร flexible อะไรนิดหน่อย ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าถูก control จากนายจากกฎระเบียบข้อบังคับ แม้กระทั่งชีวิตตัวเองบางครั้งยังควบคุมไม่ได้เลยนะครับ อาการ burnout ก็จะเกิดขึ้นทันทีว่าทำไมมันเครียดซะขนาดนี้ คือบางคนเนี่ยจะทำงานจะประชุมอะไรต่างๆ ก็ต้องเดินตามนายตลอดเวลา เวลานายขอความเห็นหลังๆ ก็เริ่มที่จะถามความเห็นแล้วก็ตอบเองเลย นายนะฮะทุกคนมีความเห็นอะไรไหมไม่มีนะ คือยังไม่ทันจะฟังว่าพนักงานมีความเห็นอะไรบ้าง ลักษณะงานแบบเนี้ยเสมือนหนึ่งพนักงานถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลา หลายๆ องค์กรก็มีอีกนะฮะที่เรียกว่า flexible นะ องค์กรเราจะมีการทำงานแบบยืดหยุ่น คุณจะทำงานเวลาไหนก็ได้ ตื่นสายหน่อยก็ได้ แต่ไม่เคยเลยพนักงานที่จะมีโอกาสได้ตื่นสายหน่อยนอนได้เยอะหน่อยเพราะอะไร นายโทรมาปลุกตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วว่า อ้าว เสร็จยังงานอันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องประชุมกันแล้วนะ เนี่ยมันไม่มีโอกาสเลยทั้งๆที่ประชุมตั้ง 10 โมงนู่นนะ ใช่ไหมนี่ก็คือถูก control แล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะ control ตัวเอง นี่คือ C ตัวที่ 1 นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้พนักงานมีโอกาสที่จะ control ตัวเองด้วย เราก็ต้องเปิดโอกาสจริงๆ คือไม่ใช่ระบบบอกว่าเปิดโอกาส แต่ผู้บริหารหรือหัวหน้ากลับปิดโอกาสเหล่านั้นทั้งหมด อันนี้พนักงานก็จะเริ่มรู้สึกเครียดและเหนื่อยขึ้นมาทันทีนะครับ C ตัวที่ 2 คือ compensation อันนี้ชัดเจนมากๆ ทั่วโลกนี่วิจัยกันในช่วงการลาออกครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะว่าสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่ จริงๆ แล้วสาเหตุก็คือตัว compensation นี่เป็นหลักเลยนะครับ คือช่วงโควิดที่ผ่านมามันมีความตึง แล้วก็ไม่ได้รับการเลื่อน ไม่ได้รับการให้โบนัสอะไรต่างๆ เลยใน 2 ปี 2 ปีเลยนะครับ มันเลยทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาหางานใหม่ดีกว่ามั้ง อย่างน้อยเขาไม่ได้ขึ้นเงินเดือน แต่ถ้าหางานใหม่ก็ได้ปรับอะถ้าเขาไปขอเงินเดือนขึ้นอีกหน่อยหนึ่งว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำมาแล้วนะ ดังนั้นถ้าผมมาสมัครที่นี่ผมขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง มันก็เป็นโอกาสถูกไหมนี่คือคำว่าโอกาสที่จะทำให้เงินเดือนพนักงาน จากเดิมที่มันแน่นิ่งมาอยู่ประมาณปี 2 ปี ได้มีการปรับขึ้นไปบ้าง ดังนั้นถ้าองค์กรของท่านมีประเด็นเรื่อง compensation เนี่ยนะฮะทำให้พนักงานรู้สึก burn out จาก compensation ก็คือพนักงานมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อย แต่กลับกลายเป็นว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยไม่ สมน้ำสมเนื้อ ความรู้สึกจะเป็นแบบนั้น สาเหตุมาจาก 1 ก็คือเราจ่ายต่ำกว่าตลาดจริงๆ 2 มีพนักงานลาออกไปแต่ไม่รับคนใหม่เข้ามา แล้วก็กระจายงานของคนนั้นไปยังพนักงานเดิมที่ทำงานอยู่ ซึ่งทำให้เขามีภาระหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่เงินเดือนค่าจ้างไม่ได้สูงขึ้นตาม เขาอาจจะแรกๆเขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคช่วยบริษัท แต่มันผ่านไปสักพักแล้วนะฮะ จะ2ปีแล้วบริษัทก็ไม่เห็นมีสัญญาณอะไรมาบอกเขาเลยว่าจะได้รับการปรับหรือการยกระดับค่าจ้างเงินเดือนยังไงบ้าง สุดท้ายก็เลยหาโอกาสใหม่จากข้างนอกนั่นเอง ดังนั้นวิธีแก้นะครับ ปีหน้าผมแนะนำจริงๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ลองเช็คระดับการจ่ายค่าจ้างเงินเดือนของบริษัทท่านกับตลาดดูอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรานิ่งสนิทไปเกือบ2ปีเนี่ย ปีถัดไปถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นอย่างที่หลายๆท่านเขาคาดหวังเอาไว้เนี่ย ถ้ามันดีขึ้นจริงๆ เรื่อง compensation ท่านต้องพร้อมทีเดียวนะครับ ที่จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขา ลุยงานกับเราต่อได้อย่างสบายใจอ่ะ คือถ้าฐานตรงนี้ไม่แน่นพอฐานเงินเดือนหรือเรื่องค่าจ้างเงินเดือนไม่สามารถตอบโจทย์พนักงานได้ เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ พนักงานเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเรามี career path ที่ดี เรามีบรรยากาศที่ดีนะ ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง ยุคนี้ไม่ใช่ยุค Gen X สมัยก่อนอย่างผมเนี่ยที่บอกโอเคเราเลือกค่าจ้างน้อยหน่อย แต่บรรยากาศดีแต่สมัยนี้บางทีตัวค่าจ้างเนี่ยเป็นตัวเฉือนเลยนะฮะ ดังนั้นอย่างน้อยทำให้ compensation ของบริษัทเราแข่งขันได้ เป็นธรรม มันก็ทำให้เขาไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจหรือคุยเรื่องนี้ ก็ไปต่อยอดเรื่องอื่นได้ นี่คือ C ตัวที่ 2 C ตัวที่ 3 คือเรื่องของ connection มันคือเรื่องของสังคมอะครับ ช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มนุษย์เราถูกขังโดดเดี่ยวเลยนะครับ บางคนที่บอกเลยว่าผมถูกขังเลยนะฮะ อยู่ในบ้าน อยู่แต่ในบ้าน ออกไปไหนก็ไม่ได้ โควิดทำให้เราถูกขังอยู่ในบ้านอย่างเดียว บางท่านมองโลกในแง่ดีหน่อยก็อ้าว ก็เราก็อยู่กับบ้านไง นี่คือบ้านไม่ได้ถูกขังหรอก นี่ก็เห็นบ่นอยากอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ เนี่ยก็ได้อยู่บ้านครบ2ปีเต็ม ซึ่งการอยู่กับบ้านแบบนี้บางครั้งเราไม่ได้ติดต่อใครเลย บางวันนี่ยอมรับเลยนะฮะ แม้จะมีประชุมก็จริงแต่ความรู้สึกของการประชุมการคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลหรือออนไลน์ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึง connection จริงๆกับเพื่อนร่วมงาน ท่านว่าอย่างนั้นไหม ผมว่านะ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ การซูม การที่ดูวิดีโอ การ Google Meet อะไรต่างๆ พวกนี้ครับ มันไม่ได้เกิด เรื่องของ bonding จริงๆอ่ะ คือความเชื่อมโยงในเชิงของ sense ความรู้สึกต่างๆ นานาที่ส่งมอบกัน คือบางครั้งเราประชุมกันในห้องประชุมเนี่ย เราเห็นหน้าเห็นตากัน เราฟังเสียงกัน เราอ่านภาษากายออก สิ่งเหล่านี้บางทีไม่ต้องคุยกัน แต่เรายังมีความรู้สึกนะครับ ว่าเรามี bonding เรามีความเชื่อมโยงกันอยู่ แต่ออนไลน์นี่ไม่ใช่เลยนะครับ แม้เราจะรู้ว่าเพื่อนเรานั่งอยู่ แต่บางทีมันไม่เห็นหน้า ไม่เห็นแววตา ไม่เห็นความรู้สึก ความเชื่อมโยงตรงนั้นมันหายไปเลย มันยิ่งทำให้คนรู้สึก burnout ง่ายขึ้นกว่าเดิม อันนี้เขาพิสูจน์มาจากตัวบทความตัวเนี้ย การที่คนเราเป็นสัตว์สังคมแต่ขาดสังคมมันยิ่งทำให้เกิดความอ้างว้างโดดเดี่ยว พอนานๆเข้าเริ่มเป็นโรคแบบกลัวสังคมบ้างละ 2 ปีที่ผ่านมามีนะฮะ บางคนนี่เพื่อนๆเริ่มมาคุยเริ่มมาบ่นกันให้ฟังแล้วเนี่ย เข้าออฟฟิศแล้วรู้สึกแปลกๆว่า <laughs> เขาพูดกันอย่างนี้ว่าสุดท้ายแล้วเอ๊ะต้องปรับตัวกันก็มี ดังนั้นตรงเนี้ยคือจุดอีกอันหนึ่งที่องค์กรต้องให้ความสำคัญมากคือเรื่องของ connection ในปีถัดๆไปถ้าจะมี เรื่องของ flexible working หรือ hybrid working ก็อย่าลืมเรื่องนี้นะครับ วางระบบเรื่อง connection ให้ดี เราจะมาเจอกันวันไหน face to face meeting กันช่วงไหน จะมีปาร์ตี้ต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้ต้องกลับมาฮะ ไม่งั้นแล้วออนไลน์อย่างเดียวผมว่าเหี่ยวแห้งนะครับ คนเราเริ่มเหี่ยวแห้งเพราะการออนไลน์นี่แหละ 3C ก็เลยเป็นประเด็นที่อยากจะฝากเอาไว้ ให้กับท่านผู้ฟังเนี่ยนะฮะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สรุปก็คือการที่พนักงาน burnout หรือมีความรู้สึกไม่ค่อย happy กับการทำงานเนี่ยหนึ่งก็คือขาด control 2 ขาดเรื่อง compensation ที่แข่งขันได้ 3 ขาด connection ระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกัน อาจจะเป็นวิตามิน 3C นี่ลองไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอา 3 ตัวนี้ไป ริเริ่มระบบต่างๆ แล้วก็วางแผนเป็นการบริหารทรัพยากรในเชิงกลยุทธ์ปีหน้าก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันปลายปีแล้ว เราอาจจะเริ่มริเริ่มอะไรบางอย่างสำหรับส่งเสริมให้งาน HR ในปีหน้าขององค์กรเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบโจทย์เป้าหมายองค์กรได้ดีขึ้น ดูแลพนักงานได้อย่าง happy มากขึ้นนั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ